สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเราก็มีรถตู้มานำเสนอกันนะครับ วันนี้เป็นรถตู้หัวจรวดครับนะ Toyota หัวจรวดครับเป็นรถปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ครับ รายละเอียดคันนี้เครื่องยนต์เป็นตัวดีเซลนะครับ สอง แอล ครับ สองพันห้าร้อย ซีซี ครับ เจ้าของบอกว่าเปลี่ยนเฟืองเกียร์ห้ามาแล้วนะครับนะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาครับพวงมาลัย power ครับ แอร์เย็นครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับความร้อนปกติครับ เบาะโดยสารครบสามแถวนะครับนะ เอกสารโอนครบครับนะพร้อมเล่มครับ ราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาท ภาษีเป็นภาษีปีหกห้านะครับนะ ใครสนใจก็สามารถดูรถได้ครับรถคันนี้อยู่แถวแยกบางคูวัดนะครับจังหวัดปทุมธานีครับก็ เจ้านี้ก็มีรถตู้ให้เลือกหลายคันนะครับนะใครสนใจก็สามารถติดต่อไปได้ครับผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเลยนะครับนะ เจอก็นำมาชี้เป้ากันให้นะครับนะสำหรับใครที่มองหารถตู้เก่านะอยากจะได้เอาไปใช้งานไปทำต่อนะบางคนอยากจะได้ เอาไว้ปั้นใหม่นะทำรถครอบครัวทำรถออกทริปท่องเที่ยวครับไม่อยากเสียตังค์เยอะนะครับก็ เล่นรถมือสองนี่ก็จะถูกประหยัดตังค์ไปหน่อยครับแต่ก็แนะนำให้สำหรับคนที่มีงบประมาณด้วยนะครับเรื่องการซ่อมบำรุงนี่มันต้องมีอยู่แล้วนะครับ นะก็ ถ้ามีช่างมีอะไรพร้อมก็ จะยิ่งดีนะครับแต่ถ้าคนไม่พร้อมเรื่อง สถานที่ช่างก็ไม่ค่อยมี งบประมาณก็มีน้อยนะครับอันนี้ก็จะลำบากนะครับแล้วก็แนะนำสำหรับคนที่พร้อมนะครับใครถูกใจก็ลองไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูก่อนตัดสินใจนะครับเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินครับ ก็เจอก็นำมาชี้เป้าให้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดจากผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ